นี่คือผลงานจาก Umbrella Corporation มันคือแท็บเล็ต candy All Around Candy เอาว่างั้นเถอะ หรือนี่คือยาชนิดใหม่ สูตรใหม่ สูตรลับเฉพาะจาก Umbrella Corporation 47 กรัม โอ้โห เยี่ยมไปเลย ผมจะมาแกะดูว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรกันแน่ หรือว่ามันจะเป็นยาชนิดใหม่ที่สามารถต้านอนุมูลอิสระได้ ไม่รู้ว่ะ หรือว่าจะเป็นทีไวรัสชนิดใหม่ โอ้โห พระสงฆ์ดูสิ มันเยี่ยมไปเลยอ่ะ ดู ด้านในมีเป็นเม็ดเป็นเม็ดเยอะแยะนะครับ สีขาว และมีฝาที่ยังไม่ได้เปิดเลย ต้องขอขอบคุณเพื่อนสาวของผมนะครับ เจ้าปอ เขาได้ทำการวิจัยออกมาแล้วนะ และส่งมาให้ผมสแต็กดูว่ามันจะยอดเยี่ยมแค่ไหน โอเค เปิดกันเลย ผมไม่แน่ใจว่าผมกินไปแล้วผมจะเป็นซอมบี้ไหมนะ ถ้าหากว่าผมกินไปแล้วผมเป็นซอมบี้ ผมจะไปกัดเจ้าปอคนแรกเลยนะ เปิดขวดมามีถุง ไม่มีอะไรเขียน นี่คือเม็ดยาจาก Umbrella ก่อนที่เราจะกินอะไรสักอย่างหนึ่ง เราควรที่จะศึกษาให้ดีว่า กินแล้วหล่อไหม ด้วยฉลากที่เป็นภาษาญี่ปุ่น <laughs> นี่ครับ เอาเป็นว่าผมจะลองกินตรงนี้เลย มา มันคือขนมนั่นแหละนะ เป็นเม็ดสีขาวนะครับ ขนาดเล็กเลย เทียบกับถ่าน 2A เป็นประมาณนี้ เม็ดสีขาว ผมจะลองกินดูนะ อร่อยดีนะ ให้ความรู้สึกเหมือนลูกอมโบราณมีความเปรี้ยวอ่อนมากๆเลย และความหวานที่อ่อนๆ แต่กลมกล่อมนะ อร่อยดีครับ ขอขอบคุณ Umbrella ที่ทำยานี้มาให้กิน นี่คือยาต้านทีไวรัสชนิดใหม่ หรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ภาษาญี่ปุ่นเว้ย ต้องบอกว่าสองสิ่งนี้นะครับ เจ้าปอนั้นได้ซื้อมาจากญี่ปุ่นเลยนะ จาก Capcom มั้ง ไม่แน่ใจนะครับ นี่แหละการรีวิวนะครับ ง่ายๆ อร่อยอร่อย ไปแล้วครับผม แค่นี้แหละ จบแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย